คุยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คุยรายละเอียดกันนิดหน่อยนะครับ
อึบไว้อึบไว้
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย
เหมือนน้องอีฟเลยยิ่งพูดยิ่งร้อง
ที่หลักวันนี้เราจะเจอกับผู้นำนะครับเป็นการยกระดับ
อ่ะอันนี้นะคะ
การคุยในระดับผู้นำประเทศ
หนูเป็นคนเหงื่อออกเท้าหนังพวกนี้จะเยอะ
นะครับระดับนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศ
หนูต้องตัดหนังออกนิดๆอย่างนี้
โดยผู้ที่เป็นเจ้าของเป็น host เนี่ยก็คือมาเลเซียในฐานะที่เป็นประธานอาเซียนนะครับ แล้วก็มีผู้เสนอตัวเข้ามาเป็น observer สองประเทศ คือสหรัฐอเมริกาและทางสหรัฐประชาชนจีนนะครับ ทั้งหมดคุยนี้องค์แรกที่คุยอันดับแรกก็คือ
<coughs> เป็นเพราะว่าเขาว่าตัดฉีกเล็บเข้าไป แล้วอาจจะไปโดนน้ำสกปรกมันก็เลย
จะให้มีการหยุดยิงนะครับซึ่งอันเนี้ย
เป็นแบบนี้
เป็นเรื่องสำคัญที่ไม่อยากให้กระทบกับชีวิตของพลเรือนต่างๆที่จะเกิดขึ้นก่อน หัวใจสำคัญของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือเรายึดมั่นในเรื่องของอธิปไตยของประเทศเรื่องนี้เป็นสำคัญ ส่วนกรณีว่าจะไปใช้เรื่อง
ป้าดูซิ
แผนที่200,000 ของ200,000อะไรเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ
โอเค
ยังไม่มีการคุยเรื่องนี้เลย แล้วก็ขณะนี้ยังไงเราก็ต้องยึดตามที่คิดว่าเราจะประโยชน์สูงสุดก็ต้องรอการคุยกันทั้งสองฝ่าย
ตรงนี้ก็คือหนังตรงนี้ตัดออกอย่างเงี้ย
ซึ่งก็อาจจะมีห้องเล็กได้คุยกันสำหรับทีมงานของทั้งสองฝ่ายนะครับ ทีมเราไปผมยืนยันพี่น้องประชาชนได้ว่าเราไปด้วยการพยายามยึดมั่น นะครับในประโยชน์ของประเทศเอกราชของประเทศอธิปไตยของประเทศ
เดี๋ยวนิดนึงค่ะลูก
และประชาชนไทยเป็นหัวใจสำคัญ การไปครั้งนี้ก็มีการปรึกษาหารือกับทางกองทัพด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับข้อเสนอจากกองทัพด้วยเราก็จะรับสิ่งต่างๆนี้ไปยืนยัน
ป้าขอตัดหนังตรงนี้ก่อน
การเจรจานี่ไม่ใช่ผมคนเดียว ไม่ใช่รัฐบาลอย่างเดียว แต่เป็นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งกองทัพ
อันนี้นี่เป็นอย่างนี้มา 2-3 วันเหรอคะ
บกเรืออากาศที่เขาอยู่ในภาวะการสู้สงคราม
ใช่ค่ะ
นิดนึงนะคะนิดนึง
เราก็ประสานติดต่อตลอด แล้วก็ได้รับเงื่อนไขด้วยก็ได้คุยกันว่าทางกองทัพมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ
หนูไปชวนไปเตะมาด้วยหรือเปล่า
ทางส่วนต่างๆมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
ชนบ้าง
รับเงื่อนไขเหล่านั้นไปเจรจาทั้งหมด
อ้าว เดี๋ยวก่อน
อืม นิดเดียว
อ่ะเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
อืม เสร็จแล้ว
เนี่ยออกแล้วหมดแล้ว แม่ดู
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว นี่
อืมดู
หนองขึ้น ดูสิพี่เขายิ้มเลยเห็นไหมเนาะ ร้องไห้เพราะหนองมันเยอะหรือว่าอะไร หรือว่าเจ็บ ฮะ เนี่ยออกหมดแล้วลูก ดูสิ นี่ถ้าหนูปล่อยไว้นาน เล็บหนูก็จะหลุด อะไร นิดนึงค่ะลูก
เขาตัดหนัง
อ่ะเดี๋ยวนิดนึงผ่อน ไม่เจ็บแล้วลูกออกหมดแล้ว
น้อยแค่ไหน
อืม
มีอำนาจไปตามตำแหน่งที่เป็นอยู่เลย
แค่นี้เองเลือดยังไม่ออกเลย
นะครับดังนั้นก็ไม่
ออกแล้ว
อะไรออก
ได้เป็นเรื่องที่ต้องกังวลอะไร
ออกเล็บ
นะครับถึงแม้คุณภูมิธรรมจะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีแต่ว่าด้วย
อ่าเล็บออกแล้วนี่อ่ะกดไว้ก่อน อ่ะเสร็จแล้ว
สถานการณ์ภายในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็รักษาการก็มีอำนาจส่วนใหญ่หรือการเป็นตัวแทนของประเทศที่เทียบเท่า
อืม
อันนี้หนังอันนี้คือห
นายกรัฐมนตรี
นังจากการที่หนูผ่านการเป็นแผลนะคะแค่นี้ลูก
นะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของตำแหน่งเนี่ยใครที่รับผิดชอบตำแหน่งไหนทางนู้นก็มีของเขาทางนี้ก็มีของเขาก็ว่ากันไป
เสร็จหมดแล้ว
ถือเป็นตัวแทนประเทศที่เท่าเทียมอยู่แล้ว
เลยครับ ครับถูกต้องครับ
หมดแล้ว อ่ะ
ถูกต้องครับ
เสร็จ
นายกเลยนะมา
<sighs>
ฝั่งเราเป็น
เจ็บ
อืม
ตัวแทนนายกไปก็เอ๊ะความเข้าจะเข้ากัน
มากไหม ลูกคนเดียวเหรอเนี่ย
ก็คืออาจารย์มองว่า
ฮะ
มาในฐานะตัวแทนประเทศ
อะ
เท่าเทียม
คนนี้คนโตหรือคนเล็กคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วมี
ไม่ค่ะลูกแค่ซับอย่างนี้เอง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ท่านก็รักษาการกระทรวงกลาโหมใช่ไหมครับท่านภูมิ
อ่าเสร็จแล้วอ่ะแม่ปิดคลิปหน่อย อ่ะ